อย่างคือแหมแล้วครับ วันนี้ ยำเห็ดเฟืองใส่พริกลาบครับ ป๊าดโต อย่างคือครับ อย่างคือ มาเริ่มเยียะกั๋นเลยครับ ตั้งน้ำหื้อเดือด กำนั้นก็ใส่ข่ากับจะไคร้ไปก่อนเลย ใส่เห็ดลงไปเลยครับ พริกลาบใส่ไปเลย มักเผ็ดก็ใส่ไปหลายๆ ครับ ต๋ามชอบเนาะ อันนี้ขาดบ่ได้ครับ ใส่นักลำนัก ใส่น้อยก็ลำเหมือนกั๋นละ น้ำป๋า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเค ง่ายๆ ครับ ยำเห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางใส่พริกลาบครับ สูตรบ่ลักกักเก๊กครับ ง่ายๆ เนาะ บ่ต้องลีลา กับข้าวก็ลำ กับแกล้มก็เหมาะเด้อ เมนูนี้นะครับ ยำเห็ดเฟืองหรือเห็ดฟางใส่พริกลาบเหนือบ้านเฮาครับ หอมบ่แควน เหมาะขนาด เห็ดเฮาเริ่มสุกแล้ว กำนั้นก็ใส่ผักไผ่หอมด่วนไปเลยครับ เพิ่มความหอม เอาละครับ บ่อี้ก็ปอแล้วครับ นี่ ยำเห็ดเฟืองใส่พริกลาบครับ อย่างคือครับ อย่างคือ